ความมืดของมัดมัดตะวันไม่เหมือนความมืดแห่งดินฟ้าอากาศผิดกันอยู่มากมายความมืดของดินฟ้าอากาศน,นั้นมันมีมืดมีสว่างผัดเปลี่ยนกันอยู่เรื่อยๆแต่ความมืดของวัดตะวนภายในจิตใจของสัตว์โลกทั่วๆไป เป็นความมืดอ,อยู่อย่างนั้นโดยสม่ำเสมอไม่ปรากฏว่ามีความสว่างสวายเปลี่ยนบรรยากาศเหมือนอย่างดิฟฟ้า,าขาดนั่นเลยเพรานั้นมรรษาสัตว์ที่มาเกิดซึ่งมาเกิดด้วยความมืดอ,อยู่ด้วยความมืด ตายไปด้วยความมืดแล้วไปเกิดอีกก็ด้วยความมืดเพรา่อะไรถึงม,มืดมืดเพราะไม่รู้มา,า,าเกิดก่อนจะมาเกิดก็ก็ไม่ทราบว่อจะไปเกิดที่ใดกลิ่นไปนันะ่นน่ะเหมือนพูดบอลอะไรทำนองอะไรแล้วแต่กรรมจะพาไปทันทีน ล่าไว้ว่ากำลังกเตยุพัฒตนะิจะดีดังหินนับปณีต่างการเป็นเครื่องจำแนกแจกตัดให้ปรณีหรือเดือวซามต่างกันหากว่าเราจะมาเกิดด้วยความสว่างสวัยด้วยความเข้าด้วยความเข้าใจเช่นเดียวกับเราเคยไปสู่สถานที่ต่างๆแล้วเราก็ไม่หลงทาง เราไปได้อย่างสะดวกสบายเช่นจากนี้ไปกรุงเทพจากกรุงเทพมาที่นี่เราเคยไปเคยมาแล้วก็ไม่เป็นปัญหาอะไรไปสู่ที่อื่นก็เรารู้คุยหมายป้ายทางอยู่แล้วเราก็ไม่ลำบากไปไม่ผิดแต่นี้นั่นเกิดแล้วเกิดเล่าตายแล้วตายเล่าลไม่ทราบกี่ครั้งกี่หนกี่พบกี่ถ่าย กี่กาเนิดของสัตว์ของบุคคลของอะไรก็แล้วแต่มันสับคนละคนอยู่ภายในมนุษย์แต่และคนละคนภายในสัตว์แต่และรายละลาย,ลลายจนนับไม่ท้วนเพียงรายเดียวเท่านั้นน่ะที่เป็นความสลับซับซ้อนซ้ำซ้ำซากซากแต่ความเกิดตายของตัวเองแต่เราก็ไม่ทราบได้ว่าเคยเกิดเป็นอะไรบ้างอยู่สถานที่ไหนบ้าง เป็นกําเนิดอ,อะไรบ้างได้รับความสุขความทุกข์ขนาดไหนบ้างมีอายุยืนนานขนาดไหนเป็นเรื่องที่จําไม่ได้เป็นเรื่องที่ไม่รู้ทั้งนั้นเรียกว่าไม่รู้เฉยก็ได้เพราะมันจาไม่ได้ถ้าว่ารู้มันลืมนี่ก็พอเข้าใจว่ารู้เคยรู้แต่มันลืมเพี้ยนันนี้มันจําไม่ได้อะเลยค่อท,ทั้งติต เราเป็นตัวการแต่และคนละคนถ้าจะนำเรื่องการเกิดตายออกมาสุดตลาดโลกนี้แล้วมันรู้สึกจะเป็นโลกเ่พียงเรื่องของคนคนเดียวสัดตัวเดียวก็ดีไปไหนเหยียบย่ำกันแต่ป่าชาติป่าชาติของตัวเองนั่นแล้วคนนั้นก็เกิดคนนี้ก็ตาย สัพคนและคนกันอยู่ตั้งแต่ไหนแต่ไรมาแล้วไปที่ไหนที่จะมาเจอป่ายช้าของสถานโลกผู้มืดบอดมีเหรอไม่มีตายทำตท,ทมตับสาตา,ายคับตายผมทั้งเขาทั้งเรามันเป็นแบบเดียวกันมาเลิกความมืดบอดที่ไม่เข้าใจตัวเองเลยไม่เข้าใจเรื่องของตัวเองนั่นเป็นทํานองเดียวกันนี้มันเป็นโลกเก็นองศาลแล้วสถานที่ใดจะมาเหยียบป่ายช้าของเขาและของเขาเหล่านั้น มันเป็นไปได้เหรือมันเป็นไปไม่ได้ถ้าตามหลักความจริงแห่งธรรมที่ท่านสอนไว้แล้วถึงเรียกว่าความมืดมดมันเป็นอย่างนี้ตั้งแที่รู้อยู่มันก็ัแต่ว่ารู้อยู่เท่านั้นรู้วิถีทางเป็นมาของเรามีความหนักเบามากน้อยเพียงไรม,มีความสุขความจบายยังไง ในการที่ผ่านมาแล้วในพบขําเหนือที่ผ่านมาแล้วพบนั้นพบนั้นพบนั้น,น,นมาทาไม่มากก็พอจําได้บางทีงน้อยกับเพลิงเชั่วพอที่จะพูดได้ว่าอ,อ๋อสว่างมาหน่อยฮะออ,ออกจานั้นจะมาเกิดที่นี่ก็ไม่ทราบว่ามาได้ด้วยไหแล้วทาไมจึงมาเกิดเป็นมนุษย์ให้เราเห็นอย่างตัวของเราเองนี่แหละมาจากที่ไหนจึงมาปรากฏเป็นตัวมนุษย์ขึ้นมานี่เราไม่ทราบเหตุผลมันมีที่จะให้มาเกิดเป็น อย่างนี้ก็ดีให้เกิดเป็นสัตว์ก็ดีเหตุผลตามหลักของธรรมตามหลักธรรมชาติมีทีนี้เราไม่รู้แล้วทีนี้เราจะเอาคามไม่รู้นี่ว่ะเราไม่เคยเกิดเราไม่เคยตายมายืนยันอย่างนี้มาลบล้างความจริงนนั้นมันก็ลบล้างไม่ได้ถ้ามันไม่จริงทานมันจริงก็ไม่เรียกว่าเรามืดบอด เพราะเราทราบตามความจริงนั้นนี่เราไม่ทราบเวลามาก็อาศัยกรรมคือเน,นเรามาเกิดเป็นมนุษย์ก็ระนาผัสนาที่เคยได้สั่งสมมาแล้วตั้งแต่บุพเพชาเป็นลำดับลำดับมาแล้วก็ได้มาเกิดเป็นมนุษย์นอกจากนั้นอุปนิสัยของเรายังมีอยู่ภายในใจิตใจจำนนบันดาลให้พบศาสนธรรมอันเป็นประที่ดวงไฟ สองแสงสว่างให้เป็นทางเดินของเรารู้ผิดรู้ถูกรู้ดีรู้ชั่วเพื่อจะได้ละเว้นในสิ่งที่ไม่ควรและบำเพ็ญในสิ่งที่ควรส่รงเสริมในสิ่งที่มีอยู่ภายในจิตใจของเรแล้วให้มีความจเจริญยิ่งขึ้นต่ในการข้างหน้าแน้เราจะต้องมีความสามารถที่จะแทงทะลุผูกพวงไป ในภพชาตินั้นนั้นก็อาศัยกรรมดีเป็นเครื่องแทนทะลุเป็นผู้พาพาเก้าไปเป็นผู้พยุงเป็นผู้ชักจูงหรือเป็นผู้สนับสนุนให้เราไปท่านจึงให้เชื่อกรรมเพราะเรายังไม่สามารถในตัวของเราเองเราต้องเชื่อกรรมถ้าสามารถแล้วกรรมก็หมดปัญหาไปดังพระพุทธเจ้าและสาวุท่าน แต่ว่ากิริยาที่ทาในอัตภาพคือท่านค้นไปแล้วนั้นนับแต่ขณะที่ค้นไปแล้วคาว่ากรรมก็ไม่สามารถที่จะหย่อนย่ำทำลายจิตใจของท่านได้อีกต่อไปถึงว่ากรรมไม่มีปัญหาท่านผู้เช่นนั้นแล้วแต่เรานี้ไม่ยังไม่มีความสามารถขนาดนั้นจึงต้องอาศัยการสร้างความดีเพื่อเป็นเครื่องสนับสนุนเป็นเฉลิมพอันดีงามเป็นทางที่ถูกต้องให้เราได้อาศัยเกาะไปกับ สิ่งที่ดีนั้นท่านจึงสอนให้มันเป็นความดีนนหลังใหญ่เป็นอย่างนี้เพราะฐานโลกอย่างไรก็ต้องหนีกรรมไปไม่พ้นเมื่อกริยาความเคลื่อนไหวยังมีอยู่ตราบใดการสร้างกรรมยังมีอยู่ตราบนั้นและเมื่อการสร้างกรรมยังมีอยู่เช่นนี้แล้วเราจะปฏิเสธเรื่องบุญเรื่องบาปเรื่องสุขเรื่องทุกข์ไม่ให้มันเกิดขึ้นภายในตัวของเราผู้สร้างผู้ทำอยู่ แบบน,นี้มันเป็นไปไม่ได้มีหลักธรรมชาติอันแท้จริงม่หลักความจริงนีเราเป็นผู้ชั่วกรรมเราจะเนื้นอส s a h a พยายามที่จะยากลําบากขนาดไหนก็ตามดังที่เราทั้งหลายภาาเพ็ิกันอยูนน่เวลานี้ไม่ว่าฝ่ายนักบวชไม่ว่าคู่พนักศักทธาทั้งหลายที่มาก็ต้องมีความลําบากต้องฝ่าฟื้นเพราะอยากดีอยากรู้ อยางได้ของดีซึ่งเป็นทางที่ทอบตามหลักธรรมที่ท่านสอนไว้วิริยะวิริยะมีความท่าเพียรขันติความอดความทนบึกบุญขุษาพยายามอยู่เช่นนั้น,นว่าติตมีครูเราจะได้อาศัยอันนี้นหละเป็นเครื่องพยุงจิตใจของเราให้เข้าสู่ระดับมันสูง จะเป็นความสว่างไปด้วยอำนาจแห่งกุศลกุศลี้พาให้สว่างไปหากเรามีความสามารถที่จะทำแสงสว่างคือปัญญายาให้เกิดขึ้นด้วยการปฏิบัติของเราในชาตินี้ก็ยิ่งดียิ่งจะประจักษ์เทว่าสว่างไปอย่างเต็มที่ เหมือนดังพระพุทธเจ้าและสาวกขันเป็นผู้สว่างแทนสรุกลุ่มไปหมดไม่มีในเหนือที่จะปิดบังได้ตามหลักธรรมท่านว่าไว้สี่แยกเป็นสี่แขนงสี่ประเภทตโมตมะปราญโนทั้งมืดมาทั้งมืดไปนี่อันนั้นตมโชติปร,ราญโน มืดมาแต่สว่างไปโชติโชติปราญโนทั้งสว่างมาทั้งสว่างไปมีหมายถึงความสว่างด้วยกุศลด้วยการประทฤต,ตัวคำม,มืดมามืดไปนั่นก็อนพระเกิดก็จักจ่ว่ามาเกิดเกิดแล้วเพียงแต่เราเป็นมนุษย์ติตใจที่จะไปต่อบุญต่อกุศลเสื่อต่อบาดต่อบุญนั้นไม่มีเลยในความมืด มาก็มืดมาอย่างนั้นแหะดูก็มืดดูไปก็มืดไปหาสิ่งที่จะสมหวังไม่มีภายในบุคคลคนนั้นทั้งๆท,ที่ก็หวังอยู่ภายในใจิตใจแต่สิ่งที่จะสนองความหวังนั้นไม่มีเพราะมืดมามืดไปผมมืดมาสว่างไปเช่นผู้เคยทําความทุกขเสียหายไม่ดีได้งามมาแต่ก่อนเนีวพอรู้สึกตัวแล้วกลับตัว ประพฤติตัวเป็นคนดีต่อไปก็ชื่อว่าเป็นผู้มืดมาแล้วสว่างไปอผู้สว่างมาแล้วสว่างไปโชติโชต,โชติปรายโน,โนหมายถึงเวลามาเกิดตั้งแต่เริ่มแร่รู้เดียงสาภาวะมาขอพยายามทําแต่ความดีด้วยมาจนกรทั่งาวาสารแห่งชีวิตตั้งแต่ต้นเลมืดมาโอสว่างมาสว่างไปเรื่อยนี่แยกเป็นได้หลายประเภทที่ แสดงแต่เพียงเอกเทศเท่านั้นที่อธิบายนีนไม่ใช่ไหะแจงไปทุกแหน่แสดงต้องแสึงว่าหลักใหญ่พอให้เราได้นำมาพิจรารณาคำว่ามืดนั้นมืดเพราะอะไรมืดเพราะที่เดัณหาสะวะมืดเพราะบาปอกุศลคำว่าสว่างนั้นสว่างเพราะธรรมคือคุณนัธรรมคุณงา,ามความดีมีฐานสินพอนาเป็นต้นนี่เป็นความสว่างด้วยสิ่งแบบน,นี้ด้วยคุณนัธรรมล่าน,นี้ าสรคุณธรรมล่านี้มีมากก็สามารถที่จะแทงทะลุในปัจจุบันาชาติ<ม>ตัดขาดจากัระธรรนทั้งหลายให้พ้นไปได้ในพระจักกับจิตใจตนเองดังพระพุทธเจ้าของพ้นและสาวงทั้งหลายเป็นพ้นเห็นประจักภายในจิตใจนี่เป็นอันว่าหมดปัญหาท่านลน่านี้ท่านเป็นท่านที่หมดปัญหาโดยสิ้นเชิงบรรดาปัญหาของโลกทั้งหมดในสามโลกนี้ไม่มีในท่าน ผู้เป็นเช่นนั้นสำหรับเร,เ,เ,รเรานี่เป็นพวกเราทั้งหลายนี่เป็นผู้แบบปัญหาทั้งหมดจึงเป็นภาระอันใหญ่แต่ปัญหาทั้งสามโลกนี้ยู่ภาระจิตใจของเราทันั้นจึงต้องหนักไปอยู่ในสถานที่ใดก็ไม่พ้นความทุกข์เป็นแต่เพียงว่ามีมากมีน้อยต่างกันเพราะปัญหายังมีอยู่ที่ใจคําว่าปัญหาต้นเหตุของปัญหาก็คือเ,เรื่องของกิเลสมีอยู่มากน้อยภารใจก็ต้องสร้างปัญหาขึ้นมาจนได้ การสร้างกันปัญหาขึ้นมาก็ต้องทําให้เกิดความทุกข์ความลำบากเจ็บตวนในภพชาตินั้นอยูด,ยด้วยดีถึงจะไม่มีมากคําว่าทุกข์ใครก็ไม่ต้องการผ่านมาเล็กน้อยก็เป็นสิ่งที่ไม่สะดวกภายในจิตใจเช่นเดียวกันนักปราทั้งหลายท่านจึงกำเนิดที่เราเป็นชาติที่เหมาะสมและอยู่ในวาระในวัยที่เหมาะสม่หลือด้วย คกุลากายไม่ขาดตกบกพร่องอันใดหูตาโคดีจิตใจก็ไม่เป็นไม่บาปเสียจิตไปมาประพฤติตรงมจันท์การปฏิบัติศีลธรรมรักษาศีลค้าธรรมนี่จึงชื่อว่าเป็นการบำรุงส่งเสริมคุณธรรมที่เคยมีอยู่ภายในจิตใจของคนให้มากหรือเพิ่มพูนขึ้นไปโดยลำหนับลำหนับคำว่าการส่งเสริมนั้นก็คือการบำรุง ต้องจเจริญขึ้นโดยละมั่สมออะไรก็ทามเมื่อรับการบำรุงนี่องจะมีความเจริญรุ่งเรืองขึ้นเรื่อยๆสิ่งที่มีวิญญาณก็เติบโตขึ้นแม้แต่ต้นไม้ก,ก็ยังต้องเติบโตเจริญเติบโตขึ้นเรื่อยๆ้าขาดการบำรุงเสียสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่จะ,จะเจริญได้และเสริมได้มันก็มีทางเสริมได้เหมือนกัน จิตใจเราร้องหาความ่ว่เหลือจากเจ้าของอยู่เสมอแต่เราไม่ทราบว่าจิตใจร้องหาความ่ว่เหลือจากเจ้าของคือจิตใจหวังความสุขอยากจะพ้นจากความทุกข์ความทรมานทางด้านจิตใจความทุกข์เพราะเหตุใดก็ตามเป็นสิ่งที่ไม่พอใจเลยอยากพ้นอยากดีดให้พ้นไปได้ถ้าพอจะดีกไปได้นสถานที่ใดหรือผู้ใดที่จะพอปลดปลื้มความทุกข์ความลำบากภายในจิตใจของตนให้ออกได้ หรือออกจากทางกายที่มีการเจ็บไข้ได้ป่วยก็อยากจะให้ไปพึ่งพาผู้นั้นให้ช่วยปลดเปลื้องแต่นี้ต่างคนต่างจําเป็นมีภาระเท่ากันหนักเท่ากันจะยกของคนอื่นมารับอีกก็ไม่ได้จะไปแบง่งหนักแบ่งเบาให้คนอื่นก็ไม่ได้เพราะต่างคนตาน่างมีถึงมีแต่อุบายช่วยสอนกง,งินไปนั้นน่ะนี่เราพอจะทราบได้ว่าจิตนี้มีความร้องหาความช่วยเหลืออยู่เสมอ และจากตัวเองนั่นแหละโดยเฉพาะแล้วเราจะหาอุบายวิธีใดสนองความต้องการของใจสนองความเรียกร้องของใจให้ไดสมความมุ่งหมายของใจที่ต้องการความสุขเห็ในใดใจจึงต้องการความสุขเพราะใจมีแต่ความทุกข์คอยห็บคั้นอยู่เรื่อยๆมาบางทีก็มากบางทีก็น้อยอย่างไรก็ตามก็ไม่พ้นจาก ้าระไม่พ้นจากสิ่งที่กดทั่วจิตใจอันเป็นเรื่องของทุกข์นันเลยก็ม,มีเราเท่านั้นที่จะพยายามปลดเปลื้องสิ่งที่กดขี่บังคับจิตใจแห้มีความสะดวกสบายเฉพาะอย่างหิ่งมีความสงบเย็นใจในขนณะที่ภาวนากมีสนองความต้องการของใจสนองความเรียกร้องของใจและพยายามแก้ไขเพราโดยลำาดับความต้องการของใจนั้นก็จะปรากฏขึ้นเรื่อย ปรากฏผลจะเป็นความสุขความสบายจนเลยมสมก่าใจมีเจ้าของเมื่อยกร้องหาเจ้าของเจ้าของก็ช่วยเช่นเดียวกับผัดยิ่งเข้ามาหาเจ้าของเจ้าของก็ช่วยมีสุนักเป็นต้นมีใครจะกาดหรือใครจะฆ่าจะตีนยิ่งเข้ามาพึ่งเจ้าของเฮียจิตใจก็เป็นสมัิอันหนึ่งของเราซึ่งเราจะต้องช่วยเหลือพิจารณาแก้ไขแกแปรับแ ให้อยู่ในความปลอดภัยอย่างน้อยกับความปลอดภัยมากกว่าน,นั้นกับความเจเอินก้าวหน้าขึ้นไปโดยสมัรครเพื่อทานประความงามความดีอย่างไรเราก็จะต้องได้พึ่งเราอยู่โดยดีทาการเหตุนาโผนนี้จะพ้นไปไม่ได้ในเวลาที่คับเขา้าที่คับขันพ่อข็เป็นพ่อแม่พอเป็นแม่ยกไว้ไม่ปริเส แต่ไม่อาจสามารถที่จะปวดเรื่องไม่อาจสามารถที่จะช่วยเราได้ในขณะที่จําเป็นโดยเฉพาะตัวแทๆ้ๆไม่ว่าพ่อแม่หรือใครๆทั้งหมดท่านก็เป็นเหมือนเรา่าน,นี้เราก็เป็นเหมือนท่านท่านจึงว่าอัตตาเหตุโนนาโถต้องต้องรีบพยายามช่วยตัวเองยกตัวเองหนักเบาขนาดไหนช่างตัวยกดูตั้งแต่บัดนี้ไปยังไงจะยกพอยกไหวไหม จะยกตัวพอไหวไหมจากทุกจากความลำบากลำบนจากความกระทบกระเทือนในระหว่างกายกับติริ่งเช่นเกิดความเจ็บไข้ได้ปวยขึ้นมาหนักเข้ามาหนักเข้ามาเป็นงไงจะยกไหวไหมสติปัญญาเราจะยกไหวไหมความเฉลียวฉนาดสามารถเป็นแค่ไหนที่จะหลบปีกตีตัวได้จากความทุกข์ที่ประดังมันเข้ามารอบตัวนี่เออ่ว่า้างบนข้างล่างรอบตัวมันมีแต่ความทุกข์มีแต่ปืนแต่ไปเราจะมีอุบายวิธี อย่างไรบ้างจะพอสู้หไหวไหมนี่เราพยายามตวงยกตวงเจ้าของทดสอบเจ้าของเทียบเชียงเหตุผลเจ้าของว่าเป็นยังไงพอไปได้ไหมได้ไหมได้ไหมตั้งแต่บัดนี้เรื่อยยไปนี่เรียกว่าอัตจรรยนุนาโถพยายามช่วยตัวเอง,องนจนกระทั่งเป็นที่แน่ใจพอแน่ใจแล้วปัญหาแล้วนี่ตกไปหมดเลยน่ะนี่เราเรียกว่าช่วยตัวเองได้อย่างเต็มที่แล้วไม่มีปัญหาช่วยโดยทาง จิตตาภาวนาพิจารณาตนเป็นอย่างนี้เพราะ้า้าระอันนี้หนักมากค่าศึกอันนี้หนักมาก,กขึ้นกว่าค่าศึกใดค่าศึกในธาตุในขันธ์ถึงวาะจะไปจริงๆโอ้โหขยเยาให้สะเทือนหมดทั้งร่างกายและจิตใจเป็นไปตามกันหมดทีเดียวถ้ามีเครื่องดับไฟอยู่ภายในจิตคือสติปัญญาสามารถพิจารณารอบพอบให้เห็นเหตุเหผลแยก ส่วนดังส่วนของหน้าดัางธาตุเดนประจกักษ์ภายในกายผู้นั้นหนักคือว่าอัตติสน,นโนนโถได้เป็นผู้ไม่เดือดร้อนอยกไม่ไหว่ะเหลือส่วนที่ยกไม่ไหวก็ทิ้งสตีน่ะอันไหนที่ยกไหวแล้วอ้าจิตน่ะยกด้วยสติปัญญาไหวฐานน่ะอันไหนที่ยกไม่ไหวธาตุฐานมันหนักพาราฮาเวปันจักขันธาพาราพาราฮา,า,าโลจะปุคโลพาราอัน ขันธ์านเป็นภาระอันหนักนะท่านพี่นะโดยปัญญาแล้วปล่อยมันถึงขาจะปล่อยปล่อยด้วยกันทุกคนจะหึงหวงไว้ไม่ได้ปล่อยให้ปล่อยด้วยปัญญาอย่าไปห่วงอย่าไปห่วงห่วงก็ไม่เกิดประโยชน์นอกจากจะสร้างความทุกข์ขึ้กับเจ้าของไปเฉยเพรอฝืนเหตุฝืนผลฝืนหลักความติการปล่อยลงด้วยปัญญาให้เห็นตามความจริงปล่อยตามสภาพแห่งความจริงนั่นแหละคือทางเดินของสติทางเดินของปัญญาเป็นทางราบรื่นของกะที่จะไปอย่าง ไม่อะไรหายไม่อะไรไม่ห่วงใหญเทียวหายห่วงนี่ช่วยเจ้าของให้ช่วยอย่างนี้เขามาช่วยอย่างนี้พย<บ>ายามช่วยตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปดังที่เราได้เคยช่วยตัวเองมาโดยลำดับอันไหนที่ขัดข้องข้อไหนอาศัยอุบายอุบาอาจารย์มาเป็นเครื่องสนับสนุนสติปัญญาเราเรายังไม่เข้าใจที่ตรงไหนก็อ,อาศัยท่านแนะนําเราเราก็ได้อุบายนั้นเข้ามาเป็นเครื่องมือ แล้วดำเนินงานคือการพิจารณาของเราให้เข้าอกเข้าใจในสิ่งที่มีอยู่กับตนทําไมจะไม่รู้เรื่องกันให้เข้าใจกันสิ่งที่มีอยู่กับเราอย่างอื่นเรายังพอเข้าใจที่นอกประจากตัวของเราเรายังพอเข้าใจทําไมสิ่งที่อยู่ในตัวของเราคือรูปคือกายคือจิตซึ่งเกี่ยวข้องกันอยู่กรบทกะเทินกันอยู่ทั้งวันทั้งคืนเป็นค่าสืกกันอยู่ตลอดเวลาทําไมเราจะไม่เข้าใจเราจะแยกพันไม่ออกเราจะยอมให้สิ่งนี้ทับกันเือ จะกระทบกระเทือนกันหรือทับถมกันให้แ,แลหลกเยียดไปหรือมันไม่สมควรอย่างนั้นเราเป็นเจ้าของเราต้องพิจารณาแยกแยะออกหาทางหลีลกหลบภัยได้ด้วยปัญญานั่นคือว่าอัตตาหตุนโนนาโถไม่ผิดเนี่ยธรรมบทนี้มีความจําเป็นอย่างนี้ยิ่งเข้าตาจนเท่าไหร่อัตตาหิตนโนนาโถจะมาทันทีไม่เกี่ยวกับใครทั้งนั้นที่จะ ที่จะหวังให้ช่วยเราเรายังหวังยังนั้นแสดงว่าจะ่อความเดือนรอดให้แก่เรามากมาเราไม่หวังทั้งหมดหาทุพพูดไม่ประมาทเราพูดตามความจริงพ่อกับพ่อก็ออให้นั่งอยู่สบายเรื่องของพ่อของแม่ของแม่ญาติวง้ามีภรรยาก็ให้อยู่ตามสภาพของสิ่งนั้นๆในขณะนั้นจับไปกังวลวุ่นวายไม่ได้จะผิดจับกาลพัชริพัาริต,รตรรนูนาทโข ตนกําลังจะยกคนแตให้คนอื่นมายกแล้วคว้าจากคนอื่นน้นยุ่งไปใหญ่เลยขึ้นคน็ะไม่ได้นั่นเลยยิ่งเสียหลักถ้าเป็นเรือแล้วก็จมนั่นเพื่อความถูกต้องถึงวาระจาเป็นเข้ามาจริงต้องเป็นอย่างนั้นต้องปล่อยวันไว้ตามเป็นจริงจริงใด้ริงใดก็ภาพแล้วว่าถึงนั่นเป็นนั่นสิิงนี้เป็นนี้ใปล่อยตา,ามสภาพเราจะไปขวางเวลานั่นเที่ยวเราเราจะไป ขวางเรือปล่อยให้มันหลไปอันนี้เหมือนกันคติธรรมชาติคติธรรมนานี่เป็นเรื่องใหญ่โตเราต้องทราบด้วยปัญญาปล่อยวางไว้ตามเป็นจริงเราก็ผ่านได้อย่างสบายหายห่วงย่ออัตตานิธนโนาโถถูยังไม่เข้าใจธรรมอัตตาอิโนาโนะโทภานาพิจารณาให้ดีนี่เป็นทมขั้นสูงไปโดยลำดับ ส่วนขั้นตะขั้นต่ำทำทั่วๆไปนั้น้าศัยกันนททอนโถตอนมีชื่อของตนนั้นแม้แต่คนใช้ถ้าไม่ดีแล้วตัวเองไม่ดีแล้วจะไปให้ใครช่วยได้ล่ะเนี่ยถ้าอยู่อาศัยกับใครกอดต,ตัวต้องเป็นคนดีบอกนอนสอนง่ายไม่ดื้อดึงฝ่าฝืนเป็นคนขยันมันเพี้ยนเนี่ยถ้าตัวมีมีมควรเป็นที่พึ่งของตัวได้พอเป็นที่มั่นใจตัวได้คนอื่นก็สงสารคนอื่นก็ช่วย เหลือได้ถ้าตนของตนไม่มีแก่ใจที่จะพึ่งตนได้สักอย่างเดียวเลยไปที่ไหนก็เท่าเดิมน,น,นี่นี่ส่วนกระทงธรรมะานันก็เหมือนกันอย่างนั้นเราพร้อมเสมอที่จะรับจะฟังจะทันปฏิบัตินตนแก้ไขตนเมื่อได้รับโอวาทจากครูจากอาจารย์จากทมในบทต่างๆหรือสทต่างๆคำพีดต่างๆพร้อมที่จะดํะาเนินตนไปตามหลักธรรม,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 มนั้นๆี่สือเล่าเป็นเครื่องมือของเราก็พร้อมเสมอพอพึ่งตนเองได้ด้วยเครืนน่องมือ พึ่งตนเองได้ด้วยการปฏิบตัติพึ่งตนเองได้ด้วยสติปัญญารูดพ้นเป็นอน,นำดับด้วยการพึ่งตนเองหนักหนาเป็นอย่างนั้น,นะนสร้างความสว่างสร้างขึ้นที่ใจาะความมืดมันอยู่ที่ใจอากาศมืดเดี๋ยวนี้มืดมันพรุ่งนี้สว่างขึ้นมาได้จิตมืดมันสว่างไม่ได้ถ้าไม่แก้ไม่ตามไปคือสติปัญญาศรัทธาความเพียรเข้าไปหาจิต จิตหาความสว่างไม่ได้เพราจิตไม่ใช่ดวงอาทิตย์จิตเป็นจิตจะสว่างด้วยปัญญาเราต้องพยายามสร้างความสว่างขึ้นภายในจิตอาวจิจะมืดมาไพ่สว่างไปนหรือสว่างดูสว่างไปเป็นสุขะโตขอให้ทุกทุกท่านนำแบบนี้ไปเจริญการแสดงธรรมขอเห็นตรงข้อจึงขอยุ้จิตพียงตรงนี้